กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ เลิกงานอีกแล้วไม่มีอะไรมากครับวันนี้ ขับรถไปเติมน้ำมันแล้วก็กลับ ชมบรรยากาศ ยามเย็น ตอนนี้เราอยู่ถนนหมายเลขสามสิบหกครับไปเติมน้ำมัน ปั๊มคาเทค บรรยากาศหกโมงครับตอนนี้ อากาศกำลังดีเลย
Wow.
เจ้าสิไปทางไหน เออควันดำด้วย อากาศดีจังเลย ถนนหมายเลขสามสิบหกมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองจังหวัดระยอง มีกล้องด้วยอ่ะ ไม่ได้กินหรอก ไม่ได้กินผมหรอก นี่เราจะไปเติมน้ำมันที่ปั๊มที่มันมี เครื่องบินอยู่ข้างหลังปั๊ม กับบรรยากาศ บนเขาอันเล็กน้อย เมียให้มาสามร้อยครับเติมน้ำมันแต่เราจะเติมแค่สองร้อยพอที่เหลือจิก ที่เหลือเก็บไว้ซื้อน้ำเก๊กฮวยเย็นๆ ถึงแล้วครับผมฝั่งขวาก็จะเป็นวัดวัดอะไรไม่รู้ เดี๋ยวโดถึงแล้วเครื่องบิน เติมน้ำมันดีกว่า อุ้ย สมัครวันนี้รับส่วนลดยี่สิบห้าบาท สมัครอะไรอะตะวันการ์ดเหรอ โอ้ยห้าลิตรเอง หน่อยแท้ได้หน่อยแท้ ครับ สองร้อยก็ได้ซ้ำนี้เนาะ นี่ถ่ายรูปดีกว่า วิวระยองครับวิวระยอง มันช่างสวยงามเหลือเกิน นี่เห็นเครื่องบินไหมครับ เครื่องบินสมัย สมัยไหนไม่รู้ ถ่ายรูปดีกว่า กระบะใครอะ เข้ากล้องด้วยก็ได้ ถ่ายไม่เป็นว่ะ ใครถ่ายรูปเป็นเนี่ย ถ่ายเป็นอยู่ครับแต่ไม่สวย เชียโด คันเดียวก็เฟี้ยวได้ครับอืม ปาบ โหวิวยังสวยเลย วิวหน้าปั๊มดีกว่า ก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ โหแดดยามเย็น มันช่างสวยซะเหลือเกิน โซนนี้ต่อไปก็น่าจะเป็น เอ่อ อุตสาหกรรมโรงงานทั้งนั้นนะครับ จะไม่เหลือแล้วครับป่าสีเขียว โดนซื้อ ไปเป็นนิคมหมดแล้วครับ โลกก็จะร้อนไปอีก ร้อนก็ต้องติดแอร์ครับ โทษมันแดดมันแรงซะเหลือเกิน ไปครับเราไป ขับรถเล่นดีกว่า เราได้รูปแล้วไปเลย let's go อันนี้ชื่อวัดอะไรอะ วิวน่าจะ สวยกว่าของเราเนาะ อยู่ข้างบนด้วยอะไม่เคยขึ้นไปด้วยเลย เฮ้ยรถพ่วง โอ้ เย็นซะเหลือเกิน เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเรามาลากกันยาวๆครับเส้นนี้ไปจนถึงระยองเลย วันนี้เวลาจำกัดหิวข้าวแล้ว หิวหมูกระทะแล้ว รถเยอะซะด้วย รถโล่งเมื่อไหร่ค่อยข้ามครับ อันตรายเหลือเกิน เราจะไม่เสี่ยง เรายังจะไม่ไป ปลอดภัยไว้ก่อนครับ อ๋อวันนี้มาเทสเอ่อเสียงลมในหมวกกันน็อกด้วยครับ เหมือนเสียงจะเข้าเยอะ เมื่อกี้ modify หมวกกันน็อกไปเรียบร้อยไม่รู้ จะยังเข้า เหมือนเดิมไหมน่าจะเบากว่าเดิมมั้ง ถ้า พูดอะไรผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะผมพูดไม่เก่งเนาะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ดูแสงนั่นสิ ดูแสงแดดนั่นสิ โอ้โหดูแสงแดดนั่นสิ โอ้โห มันช่างจ้าซะเหลือเกิน ตอนนี้หกโมงยี่สิบแล้วครับ ดูแดดสิ เปรี้ยงอยู่เลย แย่งตาซะเหลือเกิน อันตรายซะด้วย ใครอยู่โซนระยองก็ ถ้าได้เห็นคลิปนี้ก็ทักเข้ามาใน ใน YouTube ได้นะครับเอ่อ คนเดียวครับ ไม่ได้คนเดียวเดี๋ยวมีน้องอีกสองสามคน แต่อยู่คนละที่กัน ไม่มีแก๊งครับ อยากหากลุ่มร่วมด้วยอีกกลุ่มหนึ่งก็อยู่ไกลเหลือเกินชลบุรี ใครมีอะไรแนะนำก็ คอมเมนต์มาครับ ก็ วิดีโอนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่ รับชมและรับฟังด้วยนะครับผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ